ของส่งไวสามวันได้อากิสั่งอะไรมากันแน่นะตื่นเต้นชะมัด Is this shoes สามวันถึงรองเท้าผ้าใบ
Yeah. ใช่แล้วใช่แล้ว
สามคู่ร้อยกว่าบาทเพื่อนๆ คือเราสั่งสินค้านะเราดูว่าถ้าเกิดสั่งกี่คู่มันจะฟรีอย่างถ้าเกิดเราสั่งคู่เดียวเนี่ยมันราคาห้าสิบเก้าแต่ค่าส่งร้อยห้าสิบแต่ถ้าเราสั่งสามคู่ก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบเท่ากันแต่ว่ามันมันได้ส่งฟรีเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเราซื้อเยอะๆดีกว่าใช่ไหมพี่อากิ
ถูกต้อง
นี่มีไซส์พี่อากิด้วยนะคะสี่สิบ สี่สิบสี่แต่จริงๆพี่อากิใส่สี่สิบห้าแต่มันไม่มีไซส์เอามาไว้ให้พี่อากิใส่ไปวัดสีขาวนะส่วนสีดำจะให้เอาไว้ใส่ทำสวน <laughs> นี่นะดีไหม ลองใส่ดีใส่พอดีไหมอ่ะ
น่าจะได้นะต้องไปล้างเท้าก่อน
อ๋อน่าจะได้ใช่ไหมถ้าใส่ไม่ได้ก็เหยียบส้นเอาเนาะ <laughs> เออคุ้มค่าดูท่าทางจะนุ่มนะฟูจิเคยซื้อมาใส่แล้วนะคะมันใส่สบายก็เลยซื้อมาบ่อยๆเดี๋ยวก็มาอุดหนุนรองเท้าเราได้เนาะมีทุกแบบทุกสไตล์นะเป็นรองเท้าแฟชั่นรองเท้ากีฬารองเท้านักเรียนก็มีใช่ไหมพี่อากิ
ใช่เลย
เออรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบรองเท้าส้นสูงส้นตึกก็มีก็ยังไงถ้าสนใจก็เข้ามาดูได้ในช่อง Queen of Heart Channel ของเรานะจ๊ะทุกคนเย่เย่เย่บ๊ายบาย สุดยอดสุดยอด ร้อยร้อย